สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะอาจารย์
อ่า ครับผม ผมอาจารย์สมชายครับ จากโรงเรียนสอนตัดผม อาจารย์สมชายภูเก็ตครับ วันนี้มาออกหน่วยช่วยเหลือประชาชนครับ ตัดผมฟรีให้ประชาชนคนยากจนคนแก่คนพิการ
อ๋อ
นี่ในคนพิการก็อยู่บนรถเนี่ยบนรถสามอ่ารถพ่วงสามล้อครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ค่ะ ๆ
คนพิการอยู่บนสามล้อเดินไม่ได้
ค่ะ
เราก็ไปตัดให้ถึงที่เลย
อ๋อ ค่ะ
นะก็หน่วยตรงนี้ตั้งอยู่ที่หาดในหานนะครับตำบลราวัยอยู่ในหานไซยวนอ่าอยู่ในหานนะตำบลราวัยครับร่วมกับเทศบาล
ค่ะ ค่ะ อันนี้บริการทุกวันไหมคะ?
ตำบลราวัย ทุกวันเลยครับ ทุกวัน
อ๋อ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับผม นี่ในป้ายด้านบนพี่ไทยมีตำบลราวัยอยู่ข้างบนติดอยู่บนเต้นนะครับโครงการช่วยเหลือประชาชนด้านบน
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ